เขากู้เงินใครบ้าง เจ้าหนี้คือใคร เจาะโครงสร้างหนี้ของสปป.ลาว โครงสร้างหนี้สาธารณะของสปป.ลาวเกือบทั้งหมดนะครับเป็นหนี้ต่างประเทศ ซึ่งต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่สกุลเงินของตัวเอง ลองดูประเทศไทยเนี่ยหนี้สาธารณะของไทยเป็นหนี้ที่อยู่ในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของเสถียรภาพเงินบาทเรา หลายครั้งเราไปซื้อพันธบัตรเราก็เป็นเจ้าหนี้ของประเทศไทยถูกไหมครับ แต่ของประเทศลาวเนี่ยเขาใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ เพื่อการชำระหนี้ มันก็เป็นผลกดดันครับ ให้เงินกีบนั้นมีการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามันใช้สกุลเงินอื่น ข้อมูลจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบ หนี้สาธารณะสกุลเงินต่างประเทศคิดเป็นสัดส่วนถึง เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ส่วนใหญ่เป็นดอลลาร์สหรัฐแน่นอนครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเงินสิทธิพิเศษ ถอนเงินก็คือ Special Drawing Rights หรือว่า เอส ดี อาร์ จาก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ รวมทั้งยังมีเงินบาทและเงินหยวนตามลำดับ เจ้าหนี้หลักของเขาคือจีน เจ้าหนี้พหุภาคีและประเทศไทย เพราะฉะนั้นยิ่งเงินกีบในปัจจุบันอ่อนค่าลงเท่าไหร่ การชำระหนี้ก็ยิ่งลำบากมากขึ้น มันเป็นเหมือนกับ ripple effect เนาะ มันหมุนไปเรื่อยๆ ความยากลำบากมันยากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งสำคัญอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วครับ ที่ผมอยากจะชี้เห็นภาพชัดมากขึ้นก็คือ เวลาเขาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย แม้มันจะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตได้ในระยะยาวเนาะ เราอยากสร้างตึกตึกหนึ่งเนี่ย ถ้าถามว่าในระยะสั้นเนี่ย มันอาจจะยังไม่เกิดผลทันที ผลตอบแทนที่เข้ามาเนี่ย มันยังไม่เข้ากระเป๋าสตางค์ สะท้อนจากอะไร จากอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจครับ ที่ชะลอตัวลงตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ท่ามกลางการเพิ่มขึ้นของหนี้สาธารณะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คำถามคืออะไรคืออีกตัวหนึ่งครับ ที่เป็นตัวปัจจัยสำคัญ บอสใหญ่ของทั่วโลกในปัจจุบันที่กดดันประเทศที่พึ่งพาสิ่งสิ่งหนึ่ง ใช่แล้วครับ มันคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งแวดล้อมกระทบแล้วนะครับกับเศรษฐกิจ เกิดภัยแล้ง เกิดอุทกภัย ส่งผลต่อเศรษฐกิจที่พึ่งพิงการเกษตรครับ รวมทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำครับ และเขายังเกิดเหตุการณ์เขื่อนแตกในปี สองพันสิบแปด นำไปสู่การหยุดก่อสร้างเขื่อนชั่วคราว ทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบอย่างยิ่งทำให้ประเทศนั้นการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจ ซึ่งพึ่งพาเรื่องของการเกษตร หรือว่าโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนเนี่ยมันสะดุดลง และมันก็มาถึงช่วงบอสใหญ่ที่สุดครับ ที่ทำให้ทุกอย่างนั้นมันช็อตมากที่สุด ก็คือโควิด สิบเก้า ช่วงเวลาเดียวกันครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าใครจำกันได้ ก็คือธนาคารกลางสหรัฐก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่งผลให้เงินกีบนั้นเริ่มอ่อนค่าลงอีก ก็ยิ่งทำให้ต้นทุนพลังงานที่เขาต้องอาศัยการนำเข้ามาน้ำมันเร่งสูงขึ้นไปอีก ทำให้การเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อในประเทศสูงขึ้นไปอีกครับ และถ้าเราดูดัชนีต่างๆของเขาเมื่อเทียบเอาแบบเทียบประมาณ สี่ ปีให้กันนะครับ ก็คือ สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบสาม จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ไม่ดีเลย จี ดี พี ครับ โดยรวมทั้งหมดนั้น หนึ่งจุดแปดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันลดลงเหลือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม รายได้เฉลี่ยครับ สองพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสาม คนจนลงครับ โดยเฉลี่ยรายได้เฉลี่ยเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี ค่าเงินกีบครับ สองพันสิบเก้า แปดพันห้าร้อยห้าสิบ กีบดอลลาร์ กลายเป็น สองหมื่นสองพัน กีบต่อดอลลาร์สหรัฐครับ และอัตราเงินเฟ้อจาก สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ จะวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเมื่อมีโควิด สิบเก้า ปั๊บ เศรษฐกิจทั่วโลก shutdown
ค่ะ
เมื่อเศรษฐกิจทั่วโลก shutdown เนี่ยแต่ละประเทศค้าขายไม่ได้ เมื่อค้าขายไม่ได้เงินไหลเข้ามาก็ไม่มี หรือไหลเข้ามาที่มีสปป.ลาวเองก็อำนาจการต่อรองน้อย ยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่สปป.ลาวส่งออกเป็นหลัก ก็คือตัวของพลังงานไฟฟ้าที่จากการสร้างเขื่อน ซึ่งของพวกนี้ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากำหนดราคาเองใหม่ไม่ได้ แล้วในช่วงที่เศรษฐกิจมัน drop อ่ะมันไม่มีใครซื้อไฟเพิ่มถูกต้องไหมครับ แหล่งรายได้ extra มันไม่เข้า
ค่ะ
อันต่อมาเรื่องของสินแร่ ไอ้นี่ก็เป็น commodity product ราคากำหนดในตลาดโลก
ค่ะ
margin บางมาก เพราะสปป.ลาวแค่ขุดแล้วส่งออก มันไม่ได้มีการสร้างรายได้ภายในประเทศ เช่นเดียวกันกับ item ที่สามคือสินค้าเกษตร ซึ่งก็กำหนดโดยราคาตลาดโลกและมันไม่ได้มีการแปรรูปในประเทศ เพราะฉะนั้นฝั่งรายได้ขาเข้ามันไม่เกิด ในขณะที่ฝั่งรายได้ขาออกมันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นของนำเข้ายังนำเข้าเหมือนเดิม แต่ต้นทุนโลจิสติกส์สูงขึ้น เพราะฉะนั้นรายจ่ายที่ไหลออกมากขึ้น
โจทย์ที่ต้องแก้คืออะไร มี สาม ข้อครับที่มุมมองนักเศรษฐศาสตร์ ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนามครับ เขาพยายามจะบอกว่า สาม โจทย์สำคัญที่ต้องเริ่มต้นก่อน หนึ่ง currency ครับ เวลาเขาซื้อสินค้าใหญ่ๆ เขาลงทุนเป็นดอลลาร์สหรัฐ ลงทุนเป็นหยวน ลงทุนเป็นบาท ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนามระบุว่าโจทย์ข้อแรกก็คือการที่ประชาชนชาวลาวนั้น เขาไม่ใช้เงินกีบ ธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจนั้น มักใช้เงินตราต่างประเทศ ทั้งเป็นหน่วยวัด และก็เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ไปจนถึงเป็นเครื่องมือในการสะสมมูลค่า โดย สาม อันดับแรกก็คือดอลลาร์สหรัฐ หยวนและเงินบาท ภาวะที่เกิดขึ้นนี้มันส่งผลกระทบอะไรครับ ทำให้นโยบายทางการเงินและนโยบายทางการคลัง ไม่สามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่เป็นผลนัก เวลาใช้นโยบายการเงินพิมพ์เงินเพิ่ม แต่ว่าสปป.ลาวนั้นพิมพ์เงินกีบ คนก็ไม่ใช้เงินกีบ เมื่อ supply มันล้นขึ้นมาก็คือเงินมันเพิ่มขึ้นมา กลายเป็นว่ามันเกิดเอฟเฟกต์ผลร้ายกลับส่ง ก็คือกลายเป็นค่าเงินนั้นอ่อนแทน เพราะว่าดอลลาร์นั้นมีเท่าเดิม แต่มีกีบมาแลกเพิ่มมากขึ้น สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนลาวนั้นไม่ใช้เงินกีบนั้นสืบเนื่องมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนไม่ค่อยเกิดความมั่นใจครับ จากการเปลี่ยนผ่านของสงคราม มาจนถึงการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทำให้การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั้นมีความไม่แน่นอน เกิดเสถียรภาพที่มันไม่มีซ้ำๆหลายสิบปีทำให้คนในช่วงเวลานั้นตัดสินใจใช้เงินสกุลเงินอื่นที่มีความแน่นอนจนกลายเป็นความเคยชินโดยเฉพาะการลงทุนในระยะยาวก็เลยเกิดความเชื่อมั่นในสกุลเงินอื่นมากกว่า สอง คือ revenue ครับก็คือรายได้เขาไม่มีภาคการผลิตขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างรายได้ รายได้หลักก็อย่างที่บอกครับมาจากเรื่องของพลังงานไฟฟ้าสินแร่แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรทั้งหมดนี้ลองคิดภาพตามครับพลังงานไฟฟ้าสินแร่การเกษตรนั้นเป็นสินค้าที่แทบไม่มีอำนาจในการกำหนดราคาเพราะว่าสินค้าเหล่านี้ถูกกำหนดซื้อขายในตลาดล่วงหน้าและค่อนข้างสวิงมาก volatile สุดๆผันผวนสุดๆนะครับ สาม คือ import ครับเศรษฐกิจสปป.ลาวนั้นเป็นเศรษฐกิจขนาดเล็กทำให้ไม่ค่อยมีภาคการผลิตเกิดขึ้นภายในประเทศต้องพึ่งพาสินค้านำเข้าเกือบทุกรายการตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภคพลังงานวัสดุก่อสร้างและวัตถุดิบตั้งต้นในกระบวนการผลิตทำให้เขาพึ่งพาค่อนข้างสูงรวมทั้งยังมีความเห็นเรื่องของหนี้ก้อนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ครับคือหนี้ที่เกิดจากการก่อสร้างรถไฟจีนลาวจีนนั้นถือว่าเป็นเจ้าหนี้ใหญ่ที่สุดจนบางคนอาจบอกเลยนะครับว่านี่เป็น debt trap หรือว่าเป็นกับดักหนี้คำถามก็คือหนี้กับจีนนั้นเป็นกับดักหนี้ที่มันเป็นสิ่งสำคัญเป็นภัยร้ายจริงๆหรือไม่ลองไปฟังเสียงอาจารย์ปิติครับ
โครงการรถไฟลาวจีนเนี่ยมูลค่าแพงมาก เพราะมันต้องขุดอุโมงค์เพราะมันต้องสร้างสะพานเนื่องจากสปป.ลาวเป็นภูเขา มูลค่าของเส้นทางรถไฟพร้อมระบบในการเดินรถเนี่ย หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แพง
ในขณะที่ลาวเป็นหนี้อยู่ประมาณขอโทษนะครับขอดูเลขนิดนึงหนี้สาธารณะของลาวเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐบางคนบอกนี่ไงครึ่งหนึ่งเลยมาจากหนี้รถไฟลาวจีน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เข้าใจผิด
อ๋อ
เพราะในความเป็นจริงโครงการรถไฟลาวจีนเป็นบริษัทร่วมทุนครับรัฐวิสาหกิจลาวกับรัฐวิสาหกิจจีนถือหุ้นกันจีนถือหุ้นเจ็ดสิบลาวถือหุ้นสามสิบเพราะฉะนั้น หกพัน ล้านเนี่ยจีนก็ออกเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลาวออกเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จีนออกและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลาวออกเนี่ยส่วนหนึ่งก่อหนี้ส่วนหนึ่งเป็นเงินจากงบประมาณแผ่นดินเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงสถานะหนี้ที่ลาวต้องรับผิดชอบในโครงการมูลค่า หกพัน ล้านเนี่ยอยู่จริงๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านจากครึ่งหนึ่งของหนี้สาธารณะลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สาธารณะแล้วเห็นไหมเพราะนั้นวิธีการสื่อสารวิธีการทำความเข้าใจอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วมันเป็น debt trap ไหมมันเป็นกับดักหนี้ไหม
ค่ะ
คำตอบคือมันไม่ใช่เพราะจีนถือหุ้นตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะนั้นถ้ามันจะเจ๊งจีนก็เจ๊งด้วยเมื่อกี้เราบอกไปแล้ว debt trap คือเขาตั้งใจให้โครงการนี้มันเจ๊งเพื่อเขาจะได้ยึดแต่เนี้ยเขามาถือหุ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามันเจ๊งเขาก็ต้องเจ๊งด้วยนะ
เขาก็เจ็บด้วย
เพราะฉะนั้น
อา
ก่อนที่เขาจะมาเจ็บด้วย
ค่ะ
<laughs> เขาต้องคิดแล้วใช่ไหมว่าโครงการนี้มันมีอนาคต
สุดท้ายครับเรามาพูดกันเรื่องของทางออกของปัญหากันครับว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์เขาคิดว่ามีทางออกอะไรบ้างมีด้วยกันสี่ข้อครับหนึ่งคือ dollarization เขาบอกว่าหัวใจสำคัญต้องทำให้คนลาวนั้นกลับมาใช้เงินกีบให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการออมการลงทุนก็ควรเป็นเงินกีบ เพื่อให้เครื่องมือทางการเงินและการคลังนั้นสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนมันไม่ง่ายนะครับ เพราะคนไม่เกิดความเชื่อมั่น ดร.ปิติเชื่อว่าสปป.ลาวต้องใช้วิกฤตเป็นโอกาส โดยการเปลี่ยนระบบปริวรรตเงินตราหรือว่า exchange rate regime จากระบบ Cooling Peg Exchange Rate System ก็คือเป็นระบบที่กำหนดค่าเงินในประเทศไว้กับสกุลเงินหลัก และมีการปรับลดค่าเงินของตนทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นการส่งออกด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลงผ่านการพิมพ์เงินเพิ่ม ต้องเปลี่ยนครับ เพราะอันนี้ทำให้มีโอกาสที่ทำให้สกุลเงินของเขาอ่อนลงไปเรื่อยๆ ระบบนี้ต้องเปลี่ยนให้เป็น Fixed Exchange Rate System ที่ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนนั้นคงที่ ซึ่งก็ต้องไปถกเถียงกันต่อว่า เอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากการเปลี่ยนระบบนี้จะเป็นอย่างไร อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ไม่ง่าย แต่นี่คือในเชิงคอนเซปต์นะครับว่ามันต้องทำให้สกุลเงินของ ลาวเนี่ยกีบเนี่ยมันค่อนข้างมีเสถียรภาพและมีความมั่นใจให้คนนั้นมาจับจ่ายใช้สอยการออมการลงทุน สอง Currency Board ครับ อาจารย์บอกว่าต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่ออกธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ โดยเงินที่ออกต้องมีเงินสกุลหลักและมีสินทรัพย์ต่างประเทศหนุนหลังไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งสำคัญก็คือทุนสำรองตรงนี้ต้องมากกว่าเงินที่หมุนเวียนในระบบ แน่นอนว่าการทำแบบนี้หน่วยงานเดิมที่ทำอยู่ก็คือธนาคารกลางจะสูญเสียความสามารถในการดำเนินนโยบายทางการเงิน แต่ก็จะช่วยทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้ก่อน ซึ่งอาจเป็นเรื่องสำคัญมากกว่า ก็คือเหมือนดูก่อนว่าตอนนี้ไฟมันไหม้ที่ตรงไหน ซึ่งอาจารย์มองว่ามันก็คือเรื่องของความเชื่อมั่น อาจจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดึงอำนาจ มาให้มีมากขึ้น สาม ระบบตะกร้าเงินครับ เมื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นได้แล้ว ก็กลับมาใช้ระบบตะกร้าเงิน ก็คือการผูกค่าเงินสกุลเงินท้องถิ่น เข้ากับกลุ่มเงินของประเทศคู่ค้าสำคัญ เช่นหยวน ดอลลาร์สหรัฐ บาท ยูโร หรือว่าดอลลาร์ออสเตรเลีย จากนั้นครับ คำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบตามสัดส่วนผสมการเปลี่ยนแปลงของมูลค่าของเงินในตะกร้าเงิน ซึ่งต้องสอดคล้องกับมูลค่าการลงทุนของประเทศเหล่านี้กับสปป.ลาว ก็คือกลับมาใช้ในระบบตะกร้าเงินที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้อาจจะต้องมี กลยุทธ์ที่อาจจะแตกต่างออกไป สี่ ครับ ต้องเริ่ม kick off ขอความช่วยเหลือครับ กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด ดร.ปิติชี้เห็นว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องมีเงินตราต่างประเทศเสียก่อน เช่น บางประเทศอาจขอรับความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ขณะที่สปป.ลาวนั้นเป็นสมาชิกความร่วมมือจากอาเซียนบวกสามครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ น่าจะสามารถขอใช้เงินทุนเพื่อบรรเทาวิกฤตครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ครับ อาจจะช่วยให้สปป.ลาวเริ่มแก้ไขวิกฤตระยะสั้น และเริ่มขยับไปถึงมาตรการระยะกลางและระยะยาวในการดึงดูดการลงทุน สร้างความหลากหลายของภาคการผลิตและการส่งออก ไปจนถึงการกระจายความเสี่ยงในกลุ่มสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อไม่ให้ประสบวิกฤตแบบที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับ เราไล่เรียงให้เห็นนะครับ ต้นเหตุของปัญหาคืออะไร ปัจจุบันวิกฤตมันใหญ่แค่ไหน ดัชนีตรงไหนที่เป็นปัญหาและข้อเสนอแนะทางออกมันควรจะเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องพูดคุยกันก็คือในฐานะที่ประเทศลาวก็เป็นเพื่อนบ้านเนาะเป็นประเทศพี่น้องกับลาวนะครับก็คิดว่าเราคงจะต้องให้กำลังใจรวมทั้งชาวลาวนะครับที่เป็นแฟนๆของรายการ The Secret Sauce จำนวนมากเลยนะครับใครมีคอมเมนต์ตรงไหนมีเรื่องของอยากขอความช่วยเหลือตรงไหนมีอะไรที่อยากให้สื่ออย่าง The Standard ไปนำเสนอมุมมองเพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นสามารถรอบด้านครอบคลุมแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นพวกเราก็ยินดีอย่างยิ่งขอเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ